ผมจะพยายามเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในเกม MineSurvival และจากในวันที่ แปดสิบสอง ของ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ปลดล็อก map ทะเลทรายมา ซึ่งที่แห่งนี้จะยิ่งยากมากขึ้นไปอีก ทั้งสภาพอากาศที่แห้งแล้ง แหล่งน้ำที่หาได้ยาก พร้อมทั้ง monster และซอมบี้ตัวใหม่มากมายที่เราจะได้เจอ และถ้าเกิดว่านั่นยังไม่ยากพอ ผมยังได้เล่นน้องคิวบิกอีกด้วย ซึ่งพลังโจมตีของน้องจะน้อยกว่าโคบี้ถึง ห้า หน่วย แค่สภาพอากาศที่ย่ำแย่ก็แย่พอแล้ว แต่ยังไงก็ตามแล้ว เราไปรับชมกันดีกว่าครับใน หนึ่งร้อย วัน MineSurvival Map ทะเลทราย เริ่มต้นมาในวันที่หนึ่งผมก็ได้ตัดไม้เตรียมของและคราฟอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญ คือในแบบนี้เนี่ยครับซอมบี้มันเยอะมากๆ เราจะมามัวลีลาไม่ได้นะ คือแค่ในวันที่หนึ่งเนี่ยครับซอมบี้ก็ได้ตามมากระทืบเราแล้วนะ ซึ่งเราเนี่ยครับสามารถที่จะดูจำนวนวันได้ตรงมุมขวาบนของเกมเลย คือมันก็โชคดีนิดหน่อยเลยครับที่ในเกมนี้มีจำนวนวันบอกเลยนะ เราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยนับวันกัน และหลังจากผ่านมาในเช้าวันที่สองผมก็ยังเตรียมของเช่นเคย และสิ่งที่พิเศษในวันนี้คือผมได้เจอเข้ากับแหล่งน้ำคือจริงๆผมก็เจอตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วแหละ แต่ผมจะเรียกมันว่าแหล่งน้ำได้ไหม เล็กขนาดนี้น่าจะไม่พอกินนะนะ ตกเย็นมาผมก็ได้ไปหลบอยู่ขอบมุมของ map คือผมเนี่ยครับตั้งใจที่จะสร้างหลักปักฐานที่นี่ คือด้วยความที่มันอยู่ในขอบ map เนี่ยครับหนึ่งเลยคือมันจำทางง่าย สองเลยก็คือซอมบี้เนี่ยครับจะบุกมาหาเราได้แค่ทางเดียวเท่านั้น เพราะว่าทางซ้ายเนี่ยครับมันเป็นขอบ map เพราะงั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าซอมบี้จะไม่บุกมาทางนี้อย่างแน่นอน เราแค่ตั้งรับในทางขวาก็จบแล้ว และดูเหมือนว่าอาการขาดน้ำจะอันตรายกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก เพราะแม้แต่เครื่องกรองน้ำก็ยังกรองไม่ค่อยจะทันความหิวโหยของผมสักเท่าไหร่ และเผื่อว่านั่นยังไม่ปวดหัวพอ หลังจากที่ผมได้วางแผนเรื่องการสร้างบ้านเสร็จ ผมก็ต้องมากังวลเรื่องการปวดอื้อต่อ คือไม่ได้พักจริงๆอะนะ และหลังจากที่อื้อเสร็จ ผมก็ต้องมาปวดหัวกับซอมบี้ต่อ และนี่แค่วันที่สี่เองนะ ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าวันที่หนึ่งร้อยจะขนาดไหน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หลังจากเช้ามาผมก็ได้ซ่อมอุปกรณ์และออกตามหาดอกไม้สีขาว เพราะมันสามารถเชี่ยครับเป็นยาและสามารถที่จะฮิวเลือดให้ตัวเราได้ และในระหว่างที่หาดอกไม้ผมก็ได้หาแร่ในระหว่างนั้นไปด้วย พอตกเย็นผมก็รีบกลับบ้านมาเพราะอาการขาดอาหารเลยทำให้ผมไม่สามารถที่จะผจญภัยต่อได้ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยครับถ้าเกิดเราหิวคือเลือดจะลดและเราอาจจะตายได้เลย ผมก็เลยได้รีบกลับมาทำดาบเพื่อที่วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ออกไปหาอาหารทันที และยังไม่ทันได้รุ่งเช้าเลย ผมก็ได้วิ่งออกไปหาอาหารในทันทีเลย เพราะว่ากลัวว่าผมจะตายซะก่อนนะนะ และหลังจากที่กินจนอิ่มหนำผมก็ได้ออกตามหาดอกไม้สีขาวเพื่อที่จะทำเป็นยาและก็ฮิวเลือดให้กับตัวเอง คือถ้าเกิดเราเจอดอกไม้ชนิดอื่นเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเอามาปลูกสวยๆหน้าบ้านได้นะ คือถึงแม้ว่าโลกนี้จะโหดร้ายแต่ก็เน้นสวยงามหน่อยละกัน และตกค่ำของวันที่หกทุกคนดูนี่สิครับแม่แดงสามหลอดเลย ดีจริงๆ ในวันที่เจ็ดหลังจากที่ผมได้เคลียร์ทุกอย่าง ผมก็ได้วางแผนที่จะสร้างบ้าน ซึ่งวิธีของผมคือการนำต้นไม้มาล้อมรอบบ้าน และผมจะใช้ฐานเพียงแค่หนึ่งฐานเท่านั้น เพื่อให้ซอมบี้มารุมตีตรงจุดเดียว เพราะจาก อี พี ที่แล้วก็บอกบอกได้เลยครับว่าผมกันไม่ได้หากซอมบี้บุกมาหลายทางจนเกินไป เพราะต้นไม้นะครับจะไม่ถูกนับว่าเป็นสิ่งของ ซึ่งซอมบี้ก็สามารถที่จะพังได้เช่นกัน ถ้าเกิดมันไม่เห็นฐานของเรา ซึ่งหวังว่านั่นจะไม่เกิดขึ้นกับผมนะ หวังว่านะ หลังจากนั้นผมก็ได้พบเจอกับแร่สีเหลือง ซึ่งก็สามารถที่จะทำป้อมหิวได้ เลือดของผมจะได้ไม่ต้องต่ำกว่า ห้าสิบสักที เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเลือดเหลือหนึ่งขอร้องเช้าเช้าสักทีดิเช้าสักทีดิว่าเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากเช้าผมก็ได้เตรียมทำป้อมฮิวและสร้างห้องปฏิบัติการ และในที่สุดเราก็ได้พักสักที หลังจากกายพร้อมถึงแม้ว่าใจไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องมาหนีซอมบี้อยู่ดี และผมก็ได้เจอเข้ากับกล่อง ซึ่งจะมียาและของเยอะแยะเลย ในวันที่เก้าผมก็ได้เจอกับที่ที่น่าจะดีกว่าที่ที่ผมเคยอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอกนะครับ เพราะผมวางแผนในการเล่นทั้งหมดคือจุดที่ผมอยู่ณปัจจุบัน ในวันที่สิบผมก็ได้มาปลูกสวนดอกไม้ และก็กล่าวว่าจะลองสู้กับซอมบี้ดูวันนี้ เพราะผมนั้นขี้เกียจที่จะวิ่งหนีแล้ว ซึ่งมันก็สู้ไหวเลยครับ แต่มันก็ยากมากๆ เพราะผมต้องมาคอยซ่อมทั้งปืนใหญ่ทั้งฐานทั้งป้อมฮิวซึ่งมันลำบากมากๆ หลังจากเช้าผมก็ได้เริ่มมาเก็บกวาดทุกอย่างและออกไปตามหาดอกไม้ หาแร่สู้กับหมาป่า พอหลังจากผจญภัยเสร็จจนตกเย็น ผมก็ได้กลับมาสู้กับซอมบี้เช่นเคย แต่ในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะชิลมากๆ เพราะผมนั้นมีฐานที่เป็นระดับ diamond ซึ่งฐานระดับ diamond จะรับการโจมตีของซอมบี้ได้เยอะมากๆ หลังจากผ่านมาในช่วงของตอนเช้า ผมก็ได้มาเริ่มปลูกดอกไม้ เพราะดอกไม้เนี่ยครับสามารถที่จะลดโอกาสที่ต้นไม้เราจะถูกแมลงแทะได้ เพราะแมลงเนี่ยครับจะมาแทะดอกไม้เราแทนที่จะไปแทะต้นไม้ ต้องบอกเลยว่าอัจฉริยะสุดๆ กว่าจะได้เล่นมุกนี้นี่คือปลูกต้นไม้อยู่สิบสองวัน ต้องลองไปหาอ่านกันดูนะสำหรับตำราการหลบอยู่โง่ๆขอบแมปเนี่ย หลังจากอ่านตำราเสร็จจนเช้าวันที่สิบสามผมก็ได้มาทำสว่านเพื่อที่เราจะมีโอกาสได้เจอแร่ใหม่ๆ และสามารถที่จะลงเหมืองได้อีกด้วย ซึ่งในตอนนี้ดูจากสภาพสังขารเราแล้วก็ไม่น่าจะไหวนะ ไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า และในวันที่สิบสี่ผมก็ได้ทำชุดเกราะ เพราะในตอนนี้ดูเหมือนว่าซอมบี้จะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็ต่อด้วยการปลูกพืชผักแต่ก็ไม่ได้กินหรอกนะครับ ปลูกไว้เท่เฉยๆ ในวันที่สิบห้าผมก็ได้หาแร่ทั้งวันเลย เพราะในวันนี้นะครับเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยครับซอมบี้ก็จะไม่ออกมาในตอนกลางคืนนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีเวลาทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลย เป็นอะไรที่ดีสุดๆ แถมในวันนี้นะครับผมยังได้เจอกับคนป่าอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อนเถอะครับ เพราะว่านางโหดจัดเลยนะครับหลังจากขุดแร่เสร็จจนวันที่สิบหกผมก็ได้มาปลูกดอกไม้ แล้วก็ทำป้อมสีแดง ซึ่งป้อมสีแดงเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับป้อมปืนเราได้ และผมยังได้ทำที่เก็บของไว้สำหรับเก็บแร่หรือของจิปาถะมากมาย ในวันที่สิบเจ็ดทั้งวันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากขุดแร่ หลังจากได้แร่มาเยอะจำนวนหนึ่งผมก็ได้กลับบ้าน ปลูกดอกไม้หลังจากเช้าวันที่สิบแปดแล้วก็ได้ทำฐานเพิ่ม เพราะดูเหมือนกับว่าหนึ่งฐานจะรับ damage ของซอมบี้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ซอมบี้เริ่มจะเยอะมากขึ้นแล้ว หากมีฐานเพิ่มมามันจะช่วยกระจาย damage ได้ มากขึ้น หลังจากนั้นก็ปลูกต้นไม้เพิ่ม ในตอนกลางคืนก็พบว่าซอมบี้จะมารุมตีอันที่ทำจากเงิน ซึ่งมันอ่อนกว่าเพชรมากๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมซอมบี้ถึงเลือกตีอันที่เป็นเงินมากกว่าอันที่เป็นเพชร พอรู้ดังนั้นผมก็เลยได้ปรับเปลี่ยนผังบ้านเล็กน้อย ให้ทางเข้ามาอยู่ข้างบนแทน ซึ่งมัน work ครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าซอมบี้จะเยอะเกินไปจนป้อมปืนผมกระจาย damage ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ คือป้อมปืนที่เป็นระดับ diamond มันมีแค่อันเดียวนะ นอกนั้นก็เป็นป้อมปืนหิน ป้อมปืนเงิน คือมันก็ไม่สามารถที่จะจ่าย damage ได้มากเพียงพอ หลังจากเช้าผมก็ได้ตัดสินใจกำจัดทางเข้า เพราะในหลากหลายครั้งซอมบี้จะเดินเข้ามาข้างใน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะแย่กว่าเดิมนะครับ พอรอบนี้ซอมบี้ไม่บุกเข้ามาในบ้านแล้ว แต่มันมาเกิดในบ้านเลย พอเล่นหลายทิศทางแบบนี้ผมก็ยากเลยครับ พอเช้ามาผมก็ได้ปรับแผนบ้านใหม่ และได้น้องหมีแดงมาจากการดูโฆษณา ซึ่งจริงๆผมอยากได้น้องมาผจญภัยกับผมมากกว่าหมาป่าซะอีก เพราะน้องสามารถที่จะซ่อมสิ่งของได้ แต่ผมพยายามสุ่มอยู่หลายรอบและก็ไม่ได้น้องมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ผมก็ได้ไปขุดแร่เพื่อได้กลับมาซ่อมฐาน เพราะในหลายวันก่อนนะครับฐานเราพังไปเยอะมากๆ หลังจากที่ซ่อมฐานเสร็จในคืนนี้ก็เหมือนจะดีครับ เพราะซอมบี้นั้นตอกแถวกันเข้ามาเลย แต่ก็แค่เหมือนเท่านั้นครับ เพราะอย่างหนึ่งก็คือมันเละอยู่ดี เพราะในหลากหลายครั้งเนี่ยซอมบี้จะชอบเดินเข้ามาข้างใน พอรู้ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้สร้างประตูและก็ได้ปรับปุ่ม R ไว้เปิดประตู ผมจะได้เปิดประตูแบบง่ายๆนะ และในวันที่ ยี่สิบห้า ผมก็ได้หาแร่ทั้งวันเลย เพราะส่วนใหญ่ผมจะหมดไปกับการทดลองสร้างบ้านในวิธีที่ดีที่สุด แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะถลุงแร่เราไปค่อนข้างเยอะนะ และในคืนวันที่ ยี่สิบห้า เอง ผมก็ได้เจอเข้ากับพี่อ้วน คือพี่แกสามารถที่จะระเบิดได้ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้รู้เองครับว่าพี่แกโหดแค่ไหนนะ สำหรับตอนนี้ก็ช่างหัวพี่แกไปก่อน และในเช้าวันที่ ยี่สิบหก จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ แค่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมของผมนะ แหมสู้ชีวิตจริงๆ สำหรับใครที่สงสารผมนะครับ ก็สามารถส่ง Super Thanks ค่าพัดลมมาได้ <laughs> โอเค ช่างมัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมก็ได้เดินไปทั่ว แล้วก็ร้องเพลงมั่วๆไปวันๆเลยนะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ผมก็ได้เห็นช่องโหว่ของบ้านนิดหน่อย ก็เลยคิดว่าน่าจะดีถ้าเกิดเราสร้างห้องเก็บของแล้วแอบมันไว้ตรงนี้ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ผมก็ได้ save เหมืองไว้ เพราะผมคิดว่าผมจะมาลงในเร็วๆนี้ เพราะตอนนี้เราดูเหมือนจะพร้อมแล้ว ถ้าเกิดเราเตรียมตัวพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะมาลงในทันทีเลย หลังจากเตรียมของเสร็จจนวันที่ สามสิบ ผมก็ได้มาลงเหมือง หลังจากเข้ามาก็ได้ achievement แล้วก็ได้ดูโฆษณาเพื่อที่จะเอาหิ่งห้อย ซึ่งหิ่งห้อยสามารถที่จะเรืองแสงให้เราได้ แล้วก็จะได้ไม่จำเป็นจะต้องถือทอร์ชไปนะ ซึ่งที่นี่ก็จะมี monster มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนด้วงหรืออะไรก็ตามที่ค่อนข้างจะโหดร้าย เลยบอกเลยครับว่า monster ในนี้เนี่ยโหดกว่าซอมบี้บนโลกเรามากๆ และปัญหาที่มากกว่านั้นคือผมเล่นอยู่ในแอป แอล ดี Player ซึ่งแอปนี้เนี่ยครับปุ่มเดินมันค่อนข้างรวนนะครับ คือเวลาเราเดินไปซ้ายมันจะไปขวา เวลาเดินไปขวามันจะไปซ้ายแล้วมันจะรวนบ่อยมากๆ มันเลยทำให้ผมเนี่ยครับแทนที่จะเดินวิ่งหนีซอมบี้ผมกลับเดินเอาหน้าไปชนซอมบี้แล้วก็เลื่อนรถแบบเฉยเลยอะนะ หลังจากสู้กับพวกด้วงอยู่นานครับถ้ำก็ได้ถล่มนะครับ แล้วก็เอา ฐานเพชรเราไปด้วย ซึ่งบอกเลยว่าโคตรน่าเศร้าเลยครับ หลังจากเช้าผมก็ได้กลับบ้านแล้วก็มาสรุปสิ่งที่ผมได้มานะ ซึ่งสรุปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะแร่ที่ผมได้มามันมีจำนวนที่น้อยเกินไป ซึ่งแร่ที่เยอะจริงๆเนี่ยครับก็เป็นแร่สีชมพู ซึ่งนั่นจะเป็นแร่ที่ใช้ระดับสุดท้ายเลย เพราะงั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยได้เริ่มมาวางแคมป์ไฟ เพื่อที่จะทำให้โลกของเรามันสว่างมากขึ้น เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยครับเราต้องมาเดินข้างนอกในตอนกลางคืนบ่อยมากๆ เพราะงั้นก็วางไว้หน่อยก็ดี จะได้ไม่เดินไปติดกับดักแบบโง่ๆนะ ในวันที่ สามสิบสี่ ก็เช่นเคยครับผมก็ยังขุดแร่อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าอย่างที่รู้กันผมเอาฐานระดับไดมอนด์เนี่ยไปทิ้งในเหมือง เพราะงั้นเนี่ยเราต้องหาฐานอันใหม่มาแทนนะ และหลังจากที่โลกสว่างมากขึ้นเนี่ยครับก็ทำให้ในช่วงตอนกลางคืนเราก็สามารถที่จะขุดแร่ได้ ถ้าเกิดเรามีไหวพริบที่มากพอนะ ในวันที่ สามสิบห้า ผมก็ได้ mark จุดบ้านของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าในหลายครั้งเนี่ยผมก็หลงบ่อยซะเหลือเกินนะครับ คือถึงแม้ว่าจุดที่เราอยู่มันจะหาทางได้ง่ายนะครับ แต่มันก็หลงอยู่ดี หลังจากนั้นชีวิตผมก็วนๆเรื่อยมาแบบเดิมเลยครับ ปลูกดอกไม้ ขุดแร่ ปลูกดอกไม้ ขุดแร่ และในวันที่ สามสิบเก้า ดูเหมือนว่าภัยพิบัติจะมาเยือนผมแล้วแหละครับ เพราะว่าซอมบี้นั้นไม่เห็นป้อมที่ผมได้วางเอาไว้ เขาก็เลยเลือกที่จะตีต้นไม้ของผมแทน ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดหวังใช้มันเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะงั้นในคืนนี้ก็คือหลั่งน้ำตานะครับ สิ่งที่สร้างมาทั้งหมด พังไปในพริบตาดิ โอ้โห อุตส่าห์นั่งสร้างตั้งนานและกันโคตรยากเลยมันบุกมาอย่างเงี้ย โอเค หวังว่ามันจะซ่อมทันในป้อมฮิวนะผมไม่อยากจะเสียอะไรไปอีกแล้วอ่ะ โอเค เช้าสักที หลังจากเช้าผมก็ได้เก็บกวาดทุกอย่าง แล้วก็เริ่มที่จะวางแผนการสร้างบ้านใหม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าบ้านแบบเดิมนั้นไม่น่าจะกันซอมบี้ได้ถ้าเกิดมันตีต้นไม้เยอะขนาดนี้ โดยผมก็ได้ปรับเปลี่ยนจากตอนแรกที่ตั้งรับทางด้านบนก็เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาแทน เพราะผมเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยซอมบี้บุกมาทางฝั่งขวาเกือบจะทั้งหมดเลยนะ ไม่มีตัวไหนที่เดินมาฝั่งด้านบนเลย และคิดว่าน่าจะดีมากกว่าถ้าเกิดเราเอาป้อมปืนไปเปิดรับทางขวาเอาไว้ และต้องบอกเลยครับว่าภายในวันนี้นี่ซอมบี้คือเยอะจริงๆนะ คือมันก็ดีแล้วแหละที่บ้านผมพังไป เพราะว่าถ้าเกิดบ้านผมไม่ได้พังเนี่ย ผมอาจจะยังหลบซ่อนอยู่ในบ้านอยู่ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้บ้านผมพังเยอะกว่านี้ก็ได้
อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ
หลังจากนั้นในวันที่ สี่สิบสอง ผมก็ได้มาทุบดอกไม้ทั้งหมดของผมทิ้ง เพื่อที่ผมเนี่ยจะไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นความคิดที่ผิดมหันต์เลย ซึ่งเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ก็จะรู้ว่าทำไมนะ แต่สำหรับตอนนี้ก็ขอไม่บอกกันแล้วกัน เดี๋ยวคนหาว่าผมชอบ spoil นะครับ และในวันที่ สี่สิบสี่ ครับผมก็ได้มาลอง craft พวกหอประภาคาร พวกป้อมปืนใหญ่หรือพวกฐานเป็นแร่ใหม่ดู ว่าผมสามารถที่จะ craft ได้หรือเปล่านะ แต่สรุปก็คือผมมีแร่น้อยเกินไป ก็เลย craft ไม่ได้นะครับ มันใช้จำนวนที่เยอะกว่านี้ แปดก้อนนั้นมันน้อยเกินไป โดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นช่วงของการหาแร่แล้วก็หนีซอมบี้หาแร่แล้วก็หนีซอมบี้มันวนๆไปแบบนี้ครับผมก็เลยอยากจะข้ามไปหลายวันแล้วรอบนี้อาจจะไม่ได้ข้ามทีละวันสองวันแต่ไปทีละหลายวันเลยเพราะว่ามันน่าเบื่อเกินไปที่จะเอามาให้ดูแล้วมันไม่สามารถที่จะตัดเป็นแบบเร็วๆช็อตๆเท่ๆได้เพราะว่าที่ผมใช้มันคือสว่านครับแล้วเวลากดสว่านมันจะดังแบบแอนแอนมันมันไม่ได้ดังแบบป๊อกแบบเสียงดีๆอะครับมันก็เลยตัดไม่ได้เพราะงั้นผมก็เลยตัดทิ้งไปเลยดีกว่านะและในวันที่ สี่สิบห้า ผมก็ได้เดินมาเจอเหมืองอีกแล้วซึ่งรอบนี้นี่คืออยู่ขอบ map เลยคือขอบที่ผมหมายถึงคือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของผมเลยอะครับมันอยู่ขอบบนส่วนผมเนี่ยอยู่ขอบล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง mark จุดเอาไว้ไม่งั้นอาจจะลืมเลยก็ได้แต่ด้วยความที่วันนี้เนี่ยครับเป็นวันคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเลยทำให้ผมเนี่ยครับหาแร่ไปเรื่อยแล้วก็ร้องเพลงมั่วๆไปวันๆจนทำให้ผมเนี่ย warp ไปอีกทีคือบ้านเลยนะครับเลยทำให้ผมเนี่ยลืมเรื่องการ mark จุดไปแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ขอบบนอะผมจำได้ว่ามันอยู่ขอบบนและในวันที่ สี่สิบแปด ครับผมก็ได้มาลงเหมืองนะครับซึ่งตัดภาพมาอีกทีคือ สาม วันถัดมาเลยนะและในรอบนี้เนี่ยคือผมคิดมาดีแล้วนะรอบนี้เนี่ยผมใช้หนามในการมาลงเหมืองเท่านั้นพอคือผมจะไม่ใช้ฐานแล้วเพราะว่าฐานเนี่ยมันวางยากทุบยากผมก็เลยคิดว่าเออเราเอาหนามมาดีกว่าจะได้แบบทิ้งไปเลยนะมันจะได้ไม่รู้สึกเสียดายซึ่งก็ดูเหมือนว่าเกมจะกวนส้นเท้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแร่ที่ผมเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแร่เพชรแร่ทองแล้วก็แร่สีชมพูซึ่งผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าแร่อะไรซึ่งแร่พวกนี้นะครับถามว่าได้ใช้ไหมมันก็ได้ใช้แต่มันมันผมไม่ต้องการอะซึ่งวิธีการล้มด้วงที่ผมใช้คือการเอารั้วหนามมาทิ้งเลยนะครับแล้วก็ให้ป้อมเพชรเนี่ยยิงนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าผมนั้นใกล้จะตายแล้วนะครับและผมเนี่ยก็ยังได้เอาป้อมฮิวมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะตายไม่ตายเลยเพราะว่าเราสามารถฮิวเลือดได้ตลอดอยู่แล้วและหลังจากเดินมาสักพักครับผมก็ได้เจอแร่ที่ผมต้องการแล้วแหละครับมันคือแร่สีฟ้าอมครามตรงนี้แหละครับและในที่สุดครับก็ได้มาสองเม็ดนะครับ <laughs> โคตรเยอะเลยหลังจากนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแร่สีน้ำเงินครับซึ่งก็เยอะจริงครับแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับซึ่งไม่ได้ใช้ก็จำเป็นจะต้องขุดแล้วแหละครับเพราะว่าถ้ำมันใกล้จะถล่มแล้วซึ่งก็เรียบร้อยครับถ้ำถล่มนะผมได้มาแค่สองเม็ดครับมันทำหาอะไรไม่ได้นะครับ หลังจากกลับบ้านมาครับผมก็ได้มาสรุปนะครับว่าแร่สิบเม็ดที่เราได้มาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างซึ่งสรุปแล้วก็คือทำหาอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่เราจะคราฟฐานที่เป็นแร่ใหม่ได้เนี่ยมันต้องใช้สิบสองเม็ดและการจะคราฟป้อมปืนได้เนี่ยต้องใช้สิบสี่เม็ดซึ่งผมมีแค่สิบเม็ดครับมันขาดอีกสองเม็ดนะถึงจะคราฟป้อมได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะมีที่เป็นแร่สีชมพูซะเยอะนะครับซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่านั่นคือระดับสุดท้ายแล้วครับบอกเลยว่าโคตรน่าเศร้าทุกคนได้ยินอะไรไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าผมจะไม่ spoil นั่นคือดอกไม้ที่ผมวางไว้ครับมันถูกทำลายหมดเลยครับคือผมเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วซอมบี้สามารถพังดอกไม้ได้ครับอันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆคือผมเนี่ยเอาดอกไม้ไปวางในทางที่ซอมบี้จะบุกเข้ามาครับซึ่งนั่นก็กลายเป็นว่าซอมบี้จะไป พังดอกไม้ผมหมดเลย ซึ่งผมมองไม่เห็นครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันครับ และถ้าเกิดคิดว่านั่นแย่แล้วครับ ไอ้ซอมบี้ตัวอ้วนที่ผมเคยพูดถึงไปในตอนแรกครับ มันสามารถที่จะทำลายต้นไม้ผมได้แบบรวดเดียวเลยนะครับ คือระเบิดทีเดียวเก็บทั้งกองเลยครับ พอผมรู้ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยรีบปลูกต้นไม้คืนในทันทีครับ แต่พี่อ้วนเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมมีป้อมปืนสีเขียวครับที่สามารถที่จะชะลอ damage ของซอมบี้ได้ ซึ่งการชะลอ damage ของซอมบี้เนี่ยคือชะลอ damage พี่อ้วนไปค่อนข้างเยอะเลยนะ เรียกได้ว่าแทบจะหายไปเลยนะ แต่พี่อ้วนครับก็กลับมาอีกครั้งแต่ในรอบนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าระเบิดทีเดียวหายทั้งกองจริงๆครับ และต้นไม้ที่ผมปลูกมาทั้งหมดเนี่ยคือเละหมดเลยครับ บอกเลยว่าจังหวะนี้นี่กันยากอีสปอร์ตเลยครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอพี่อ้วนก็ได้กลับมาอีกแล้วครับ รอบนี้ป้อมผมหายไปป้อมหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเกาะผมก็แตก เรียกได้ว่าจังหวะนี้ผมใกล้จะตายแล้วนะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ผมทิ้งบ้านเลยแล้วกันครับ ผมไม่อยากตายนะ และในวันที่ ห้าสิบเอ็ด ผมก็ได้กลับมาดูบ้านของตัวเอง และมันราวกับว่าผมเหมือนกับจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้งเลย มันฟังดูน่าเศร้าดีครับที่ map นี้มีพี่อ้วนที่ทำลายอนาคตผมแล้วก็พรากทุกอย่างไปจากผมเลย แต่กระนั้นก็เถอะครับบ่นไปก็เท่านั้น การยอมแพ้เป็นสิ่งที่คนขี้แพ้เขาทำกัน พอรู้ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้รีบซ่อมบ้านของตัวเอง และวางแผนใหม่เลยครับว่าหลังจากนี้ผมจะไม่ใช้ต้นไม้ จะไม่ใช้ดอกไม้อีกแล้ว แล้วจริงๆมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่ผมอยากจะตั้งไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละครับ คือวันที่หนึ่งร้อยผมจะต้องสู้กับซอมบี้ให้ได้ ผมจะต้องเผชิญหน้าและสู้กับมัน ผมจะไม่หนีอีกแล้ว จะไม่มีวันหนีอีกแล้ว วันที่หนึ่งร้อยผมจะต้องซัดกับมันให้ได้ พอรู้ว่าเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้มันสูงขนาดนั้นเนี่ยครับ ผมก็ได้รีบวางแผนแล้วก็รื้อระบบทุกอย่างของบ้านใหม่หมดเลย เรียกได้ว่ารอบนี้นี่เน้นกระทัดรัด แล้วก็เน้นสู้กับซอมบี้โดยเฉพาะเลย คือการเรียนรู้จากครั้งก่อนจาก อี พี ที่แล้วจากรอบที่แล้วที่เราแพ้ไปเนี่ย ผมก็ได้รู้ว่าบ้านเรามันใหญ่มากเกินไป เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยได้สร้างบ้านที่เน้นกระทัดรัด และช่วงเวลาในตอนนี้และนับจากนี้ไปอีกหลายวันเนี่ยผมก็ได้ขุดแร่ขุดแร่แล้วก็ขุดแร่โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาตอนเช้าหรือตอนกลางคืน ผมก็มุ่งมั่นที่จะขุดแร่อย่างเดียวเลย และในวันที่ ห้าสิบเก้า ผมก็ได้อัพฐานของผม จากตอนแรกที่เป็นขั้นเหล็กเนี่ยผมก็ได้อัพเป็นขั้นเงินทั้งหมดเลย และเป้าหมายของเราต่อไปคือขั้นทองแต่นั่นมันค่อนข้างไกลเอาไว้ในอนาคตแล้วกัน และหลังจากเช้าของวันที่ หกสิบ ผมก็ได้รื้อบ้านตัวเองและทุกคนยังจำคนป่าที่เราได้เจอไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ นั่นแหละคือ plan ของผม คือผมอยากที่จะไปกำจัดคนป่า แต่หลังจากที่ผมเดินไปทั่วแล้วก็ร้องเพลงมั่วๆไปวันๆเนี่ยครับ ผมก็ไม่เจอคนป่านะ คือด้วยความที่ map นี้มันเป็น map ทะเลทรายเนี่ย คือทะเลทรายทุกๆที่มันแทบจะเหมือนกันไปหมดเลย ทุกๆที่ก็มีแต่กระบองเพชรแล้วก็ต้นไม้มันเหมือนกันไปซะทุกที่เลยทำให้ผมไม่รู้ครับว่าคนป่าอยู่ไหน ในวันนั้นผมก็เลยได้กลับบ้านมือเปล่า เพราะว่าไม่เจอคนป่าจริงๆอะนะ ก็เสียใจด้วยแล้วกัน และในระหว่างที่ผมกำลังอัพฐานเพลินๆอยู่นั้น ผมก็ได้ของบางอย่างครับ จากการที่ผมได้ดูโฆษณามา
อะไรกันวะเนี่ย แม่เตาบาร์บีคิวดีจริงๆ มันทำอะไรได้อะปิ้งเนื้อได้ปะเฮ้ยปิ้งเนื้อได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกมาเป็นสเต็กเลยเว้ย เชี่ยอย่างนี้ก็ดีดิ ขอกินเนื้อบาร์บีคิวหน่อยแล้วกัน อืม
ใช่แล้วแหละครับเนื้อที่เราได้มานั้นคือเนื้อสเต็กซึ่งเนื้อสเต็กเนี่ยจะดีกว่าเนื้อปกติระดับหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาปิ้งทุกครั้งแล้วจะได้เนื้อสเต็กเลยคือมันจะสุ่มโอกาสที่จะออกครับซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีเนื้อสเต็กกินฟรีซึ่งบอกเลยว่าเนื้อสเต็กเนี่ยดีกว่าเนื้อปกติค่อนข้างเยอะนะครับคือมันเพิ่มอะไรค่อนข้างเยอะกว่าเนื้อธรรมดาบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีจริงๆและในวันที่หกสิบห้าผมก็ได้เดินมาเจอเหมืองบอกเลยว่าดีสุดๆไปเลย
ผมจำไม่ได้นะว่าตรงนี้คือส่วนไหน เพราะงั้นเนี่ยเราครับ เต้นนะครับ ขาดหนัง ขาดหนังอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม้
คือด้วยความที่ผมไม่รู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของ map มันเลยทำให้ผมเนี่ยครับออกตามหาหนังเพื่อที่จะมาทำเต็นท์แล้วก็ mark จุดเอาไว้ว่าเหมืองมันอยู่ตรงนี้แต่ผมขอ spoil ไว้เลยละกันเพื่อไม่ให้คนดูนั้นรอเกอร์คือผมหาหนังไม่ได้ครับและผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่าเหมืองมันอยู่ตรงส่วนไหนของ map มันเลยทำให้ผมเนี่ยครับหาเหมืองตรงนี้ไม่เจอและด้วยความที่เราหาเหมืองไม่เจอครับเหมืองเนี่ยมันจะไม่เกิดใหม่มันจะอยู่ที่เดิมตลอดเวลามันเลยทำให้เราเนี่ยลืมเรื่องการลงเหมืองไปเลยเพราะผมหาไม่เจอและผมก็ลืมไปเลยว่ามันอยู่ตรงนี้
ผมว่านะ เราล้มบอสเลยดีกว่า เราจำเป็นที่จะต้องใช้เห็ดม่วงนะครับ แล้วก็กระดูกปลาสิบนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราครับเบ็ดตกปลา
ในวันที่หกสิบหกผมก็ได้คิดที่จะล้มบอสเพื่อที่จะปลดล็อก map ต่อไปเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยได้ craft เบ็ดตกปลาและก็ไปนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งซึ่งก็ตกปลาอยู่นานระดับหนึ่ง
โอเค ครบเรียบร้อยครับ หก สี่ สิบ นะครับ หกบวกสี่เท่ากับสิบ แล้วกินสเต๊ะ โอเค ไปกัน
หลังจากนั้นผมก็ได้เดินออกตามหาเห็ดสีม่วงเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้เห็ดสีม่วงแล้วก็กระดูกซึ่งในตอนที่หากระดูกอยู่นั้นผมได้เจอเข้ากับคนป่าครับคือมันต้องเจอระหว่างที่บังเอิญจริงๆช่วงเวลาที่ตามหานี่ไม่เจอเลยพอบังเอิญนี่เจอจังเลยพอรู้ดังนั้นนะครับผมก็เลยได้รีบ mark จุดเอาไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะต้องมาล้มพี่แน่นอนเนี่ยพี่ รอไว้ก่อนแล้วกัน อ้าวอ้าวมันพังหมดเลยอ้าวอะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นในวันที่หกสิบเก้าผมก็ได้ทุบป้อมปืนแล้วก็ฐานของผมเพื่อที่จะไปล้มบอสแต่ผมขอสารภาพความโง่ตามตรงก่อนเลยครับว่าผมคิดว่าเราใช้น้ำยาในการเรียกบอสได้เลยคือจริงๆมันต้องเอาน้ำยาเนี่ยครับไป craft เป็นแท่นบูชาเพื่อที่จะเรียกบอสแต่อันนี้ผมทำผิดนะซึ่งบอกเลยครับว่าจังหวะนั้นคือหมดไฟจริงๆคือที่หมดไฟไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับคือปลามันตกยากและพอ craft ผิดแบบนี้นะครับก็ทำให้ผมจะต้องสู้กับพวกฝูงหมาป่าหรือแมงมุมอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมขอตัดไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยครับคือมันง่ายมากๆครับบอกเลยว่า very easy มากครับเมื่อเทียบกับซอมบี้ที่เราเจอนะและในวันที่เจ็ดสิบเอ็ดครับผมก็ได้มาสู้กับคนป่าซึ่งบอกเลยครับว่าผมได้เอาป้อมปืนทุกแบบมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นฐาน diamond ปืน diamond ไม่ว่าจะเป็นป้อม heal ป้อมเพิ่ม damage ป้อมลด damage ของศัตรูผมเอามาหมดเลยถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยคือก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะต้องบอกเลยครับว่าคนป่าเวลามันรุมกันตีเนี่ยคือมันแรงจริงๆนะ
ตีดิตีดิลูกช้างตีตี ผมตายโคตรยากเลยแม่เจ้า โอเคโอเคตายตาย สวยได้เนื้อมา โอ้ตายยากจัดเลยตายยากจัดเลยโอเคตายตาย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตายซะตายซะเฮ้ยมันตีป้อมด้วยมันไม่ได้ตีโอเค โอเคสวยครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยเอาจริงๆผมแอบคิดว่ามันน่าจะยากกว่านี้นะอันนี้ผิดหวังนิดหน่อยครับง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลย
และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาขุดฐานของคนป่านะซึ่งในนั้นเนี่ยครับก็จะมีระเบิดปรมาณูและสิ่งที่สำคัญครับคือผมได้น้ำยากลับมาแล้วจากรอบก่อนที่ผมได้โง่ไปนะครับในรอบนี้ผมก็ได้กลับมาหวังว่าผมจะได้แก้มืออีกครั้งและหวังว่าในรอบนี้ผมจะไม่โง่เหมือนรอบที่แล้วนะหลังจากที่กลับบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้าที่เต็มเปี่ยมผมก็คิดว่าในวันนี้ไหนๆมันก็จะเช้าแล้วผมคิดว่าผมอยู่ที่บ้านเลยดีกว่าแต่ผลมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิครับเพราะว่าบ้านผมได้พังเละไม่เป็นท่าเลยบอกเลยครับว่าแค่อยากจะพักนิดเดียวคุณเล่นผมเละขนาดนี้เลยเหรอคือมันก็โชคดีนิดหน่อยเลยครับที่อุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในตัวผมซะมากกว่าเพราะว่าผมได้ไปสู้กับคนป่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมแต่การนั้นก็ช่างมันครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รีบซ่อมบ้านของตัวเองและหวังว่าผมจะไม่โชว์โง่เหมือนรอบนี้อีกครั้งหนึ่งอะนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีแผนว่าผมจะเปลี่ยนฐานของผมทั้งหมดเนี่ยให้เป็นทองให้หมดเลยเพราะว่าฐานเงินเนี่ยครับดูท่าจะรับ damage ของซอมบี้ไม่ไหวสักเท่าไหร่ซึ่งการขุดทองจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะขุดหากันง่ายๆเพราะฉะนั้นช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะหมดไปกับการฟาร์มทองและการฟาร์มเงินเพราะว่าการอัปเกรดเป็นระดับทองเนี่ยมันต้องใช้ทั้งทองและเงินและหลังจากที่ฟาร์มแร่ทุกอย่างจนเสร็จสรรพผมก็ได้อัพฐานทุกฐานของผมให้เป็นทองและบอกเลยครับว่าการอัพฐานเป็นทองแบบนี้มันขัดหลักฟิสิกส์ Minecraft ของผมมากๆเพราะปกติแล้วเนี่ยในเกม Minecraft อะไรก็ตามที่เป็นทองเนี่ยมันจะอ่อนใช่ไหมแต่ในเกมนี้คือมันทนทานยิ่งขึ้นซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดทำไมและในเช้าวันเดียวกันนั่นเองผมก็ได้ตัดสินใจว่าโอเคเราจะทำฐานสองชั้นเลยดีกว่าคือในชั้นในเนี่ยให้มันเป็นทองและชั้นนอกเนี่ยให้เป็นเงินเพื่อที่จะรับ damage ของซอมบี้เนี่ยได้เยอะมากยิ่งขึ้นเวลาพี่อ้วนมาระเบิดเนี่ยก็จะได้ไม่โดนปืนใหญ่ของเราและการที่เราจะมีแร่ที่เยอะขนาดนั้นได้เนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นที่จะต้องขุดแร่คือเอาจริงๆผมก็เบื่อที่จะพูดถึงมันแล้วเหมือนกันคือช่วงชีวิตส่วนใหญ่ของผมในเกมนี้เนี่ยก็จะมีแต่การขุดแร่ขุดแร่แล้วก็ขุดแร่คือมันขุดแร่เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะพูดแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ขุดอีกแล้วหรือถ้าขุดอีกผมก็ตัดทิ้งแล้วเหมือนกันผมไม่อยากพูดถึงมันละและด้วยความที่นี่ก็วันที่เก้าสิบแล้วผมยังไม่ได้ล้มบอสเลยผมก็เลยคิดว่าผมจะทำแท่นบอสแล้วก็ไปล้มบอสแต่ผมขอสารภาพตามตรงเลยครับว่าผมไม่เจอแร่สีเขียวคือแร่ที่ผมมีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแร่สีแดงแล้วก็แร่สีเหลืองซึ่งผมขาดแร่อีกสีหนึ่งครับนั่นคือแร่สีเขียวซึ่งผมไม่เจอเลยครับผมพยายามหาทั่ว map แล้วไม่เจอเลยครับพยายามรีเกมหลายๆรอบก็ไม่เจอเช่นกันและในคืนของวันที่เก้าสิบสามมันก็มีบางอย่างที่ทำให้ผมนั้นเกือบจะได้เล่นใหม่
ไม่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  ไม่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 ห้ามเจอโอ้ไม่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 ห้ามเจอตัวยิงอีกห้ามเจอตัวยิงห้ามเจอตัวยิงอีก ไม่ไม่โอ้ โอ้ถ้าเจอตัวยิงอีกรอบนึงผมผมตายแล้วผมตายจริง โอเคครับ อันนี้ต้องต้องเสี่ยงเข้าบ้านแล้วครับ เพราะว่าผมจะตายแล้วหวังว่าบ้านผมจะกันได้นะครับ
แต่แน่นอนเกือบก็แค่เกือบเพราะผมนั้นไม่ได้ตายจริงๆ คือจริงๆ ผ่านมาอีกวันหนึ่งผมก็เฉียดตายอีกรอบหนึ่งนะ แต่ผมไม่อยากจะพูดถึงมันแล้ว
โอ้โหไม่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 ขอขอขอมันจะวันที่หนึ่งร้อยแล้วจะตามมาเลย
คือไม่รู้ทำไมในช่วงวันที่ เก้าสิบ นี้ผมใกล้ตายหลายรอบมากๆ คือพอเกือบจะถึง หนึ่งร้อย วันนี่กะจะให้ผมได้เล่นใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยเกม ในวันที่ เก้าสิบหก ผมก็ได้เจอเข้ากับเหมืองที่เราได้เจอไปก่อนหน้านี้
โอเคเจอละมา
แต่ด้วยความที่มันไม่มีเวลาให้ผมได้เตรียมตัวแล้วครับ ผมก็เลยต้องลงทั้งที่ไม่มีอะไรที่เพียบพร้อมเลย เพราะผมไม่สามารถที่จะกลับไปเอาได้แล้วครับ คือถ้าเกิดผมกลับไปเอา ผมอาจจะลืมแล้วมันอาจจะหายไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือต้องลงเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมนั้นไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยครับ มันเลยทำให้ผมขุดแร่ไม่ได้ และซ้ำร้ายกว่านั้นครับ น้องสุนัขจิ้งจอกที่ควรจะต้องช่วยผมเนี่ยครับ นางดันเรียกตีนมาให้ผมเฉยเลยครับ คือทุกๆครั้งเนี่ยนางจะเรียก monster มาหาผม มันเลยทำให้ผมไม่สามารถที่จะเนียนขุดเหมืองได้เลย
ไม่เนี่ยผมไม่อยากได้สุนัขนี้เลยนะเว้ยทุกคน เพราะว่ามันชอบเรียกตีนมาให้อะผมต้องการแค่นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวโอ้ยนี่ก็ตามมาอีกนิดเดียวจริงๆครับที่เราต้องการ คือจริงๆมอนเนี่ยถ้าเราดึงมาในระยะไกลๆเนี่ยมันจะไม่ตามเรานะเว้ยทุกคนแต่แบบสุนัขเราอ่ะมันไปตีให้มันกลับมาเว้ยทุกคนมันก็เลยยังตามเราเรื่อยๆ
และเพราะเหตุนั้นผมก็ตัดสินใจยอมแพ้ไปครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่านี่ก็วันที่ เก้าสิบเจ็ด แล้ว ผมจะไม่มาเสียเวลากับตรงนี้นะ และถ้าเกิดคิดว่านั่นยังโชคร้ายไม่พอ ผมยังได้เจอกับแร่สีแดงอีกครับ
สีแดงอีกแล้ว เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้เกม เกมดีมากเลย
จริงจริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าผมต้องการสีเขียว ผมไม่ได้ต้องการสีแดง
และในที่สุดครับเราก็เดินทางมาถึงวันที่ หนึ่งร้อย แล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าบ้านที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจสร้างขนาดนี้ วี เอ็กซ์ กับซอมบี้จะไหวหรือเปล่า และโอเค มาทำให้มันจบๆกัน โอเคครับฝูงซอมบี้เริ่มมาแล้วครับจังหวะนี้เรายังไม่ใช้ป้อมฮิวนะครับ เพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะตีป้อมเราได้เลยนะครับ และจังหวะนี้ครับดูเหมือนว่ารั้วหนามที่ผมได้สร้างไว้จะเริ่มพังทลายและจังหวะนี้ครับผมเริ่มใช้ป้อมฮิวเลยครับ เพราะว่าพังไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอเคครับ และดูเหมือนว่าจะติดด้านในนะครับ และดูเหมือนว่าซอมบี้ฝั่งนี้จะบุกมาเยอะมาก ซึ่งเป็นฝั่งที่เราไม่ค่อยจะป้องกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะป้องกันอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้ฮิวไม่ถึงครับผม งั้นก็ไม่เป็นไร โอเคครับ ดูเหมือนว่ารั้วหนามที่เราสร้างไว้จะพังหมดเลยนะครับ ซอมบี้ค่อนข้างน้อยกว่าที่คิดไว้นะครับ โอเคครับจังหวะนี้ด้านล่างดูเหมือนว่าจะแตกแล้วนะครับเราต้องใช้ป้อมฮิวอันนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมขอลด damage ด้วยเลยแล้วกัน โอเคดูเหมือนว่ารอบนอกยังไม่แตกแต่ดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะแตกในที่สุดครับและโอเครั้วด้านนี้แตกแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะบุกมาไม่ได้เลยครับเพราะว่าค่อนข้างหนานะครับปัญหาจริงๆคือฝั่งนี้เพราะว่าเป็นฝั่งที่เราไม่ได้ป้องกันไว้เยอะเท่าไหร่ครับเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งนี้โอเคดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะบุกมาได้แล้วนะครับ มัวแต่พูดมากไม่ได้ใช้ป้อมฮิวเลยดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะบุกมาได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นฝั่งที่เราป้องกันไว้น้อยที่สุดนะครับ โอเคโอเคแล้วครับแล้วพี่พี่เบิ้มมาสองครับจังหวะนี้ พี่เบิ้มมาสามเลยครับ โอเคครับดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะจะมาค่อนข้างเยอะนะครับ ดูเหมือนว่าซอมบี้จะรู้นะครับว่าฝั่งที่ ป้องกันไม่หนาคือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นี่ไม่ได้สะกิดเลยนะ ถึงแม้ว่าจะตียังไงก็ไม่เข้าครับและแค่สะกิดนะครับอ่ะดูเหมือนว่านี้จะแตกแล้วโอเค โอเคแล้วเราก็เดิน และและเราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ครับและในที่สุดเราก็ผ่านมันไปได้ครับกับวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้